ตอนนี้ทุกคนเรากำลังจะไปกันที่ Scenery Vintage Farm นะครับผม เป็นที่เที่ยวแบบว่ามีกิจกรรมมากมายเลย การเดินทางของเราในทริปนี้เนี่ยสะดวกสบายไหมพี่ปาล์ม
สบาย
แล้วก็หรูหราด้วยนะเพราะมากับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ matic Avantgarde นะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เขาจะมีการ modify ให้มีความดู luxury นะครับผมดูสบายๆ เรียบแต่ว่ามีความหรูหรา แล้วถ้าเพิ่มความไฮเทคไปด้วยนะ เพราะว่าเขาสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ Hey Mercedes
ว่าไง
ปิดแอร์
ฉันกำลังปิดเครื่องปรับอากาศ
ไม่ไม่ไม่ปิดทำไมก่อนร้อน
อ๋อเปิดเปิด
เฮ้ยแผนที่เรากดแผนที่ไปได้เลยใช่ปะ
ไปกดเดพี่รออะไรฟุบ
เอาใหม่ใหม่กดใหม่กดใหม่กดใหม่
นี่ไงนี่ไง
มามาสามสองหนึ่งกดไป
ไป
ไปอะไรล่ะไฟแดงไปก็โดนตำรวจจับไปรออะไรอ่ะ
อะไร
รู้ป่าวว่าคันเนี้ยศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่แปดวินาทีเองนะพี่
และที่นี่ก็คือ The Scenery Vintage Farm ที่อยู่ในอำเภอสวนผึ้งมาถึงแล้วเนี่ยก็ขอพักดื่มชาสักแป๊บหนึ่งนะครับดื่มด่ำกับธรรมชาติกลางน้ำตกแบบนี้เลย
เซตน้ำชาเนี่ยเขาจะมีการที่เราต้องจองเวลาไว้ด้วยนะคือเราจองไว้เวลาไหนเราก็จะได้เวลานั้นผมจองไว้ตอนเที่ยงก็อีกประมาณเนี่ยยี่สิบนาทีก็เดี๋ยวก็ได้แล้วเราก็นั่งชิวๆสบายๆเขาจัดเซตให้เราไปแล้ว เยี่ยมเยี่ยม พี่อันนี้ขอขอพูดนิดนึงนะป่ะ คือตอนแรกอะรู้สึกว่าหน้าตาอาหารที่แบบ สวยแบบเนี้ยนึกว่ารสชาติอะจะแบบว่าไม่ได้อร่อยมากแต่ว่าเนี่ยอันนี้แต่ว่าตอนเนี้ยจากที่ชิมไปอะคือมันหอมแบบมันหอมสตรอเบอรี่มากอะแล้วตัวมาการองอะ มันมีความ creamy อะมันจะได้ความแบบความนมนมมีความเป็นแบบสตรอเบอรี่นิดนึงใช่ปะแล้วพอเจอตัวแยมที่มันแบบสดชื่นมากอะคือมันเข้ากันอะ เฮ้ยขนมที่นี่อร่อยอร่อยแบบอร่อยเลยอะ นี่อะมาไล่ตามออเดอร์เขาเลยดีกว่า วิชีสพายชิ้นนี้จะร่วงหรือไม่ สักพักตกปับ <laughs> รอดรอดรอดแน่รอดอยู่
และหลังจากที่เราเติมพลังด้วยขนมแสนอร่อยและความสดชื่นของชาไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่โซนฟาร์มกันบ้างไปดูความแสนรู้ของน้องหมาและน้องแกะกันดีกว่า
นี่นะทุกคนสำหรับที่นี่นะครับเขาก็จะมีบัตรให้สำหรับนักท่องเที่ยวอยู่สามแบบนี่ซึ่งผมก็ได้มาแล้วอันนี้นะครับผมแล้วก็คู่กับบัตรเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของคูปองให้ด้วยก็จะมีทั้งคูปองอาหารแล้วก็คูปองสำหรับเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าทุกบัตรเนี่ยบัตรทุกแบบสามารถเข้าไปดูโชว์ของทาง Scenery Farm เขาได้เลยไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ
Ya se va la cucaracha, ya la llevan a enterrar. Entre cuatro sopilotes y un ratón de sacristán. Ya se va la cucaracha, ya la llevan a enterrar. Entre cuatro sopilotes y un ratón de sacristán. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar.
โอ้โหแต่ละตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากๆใครที่มาดูโชว์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมออกมาถ่ายรูปคู่กับน้องๆเขาด้วยนะครับแล้วก็ให้อาหารบรรดาสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มกันได้นะครับหรือจะสนุกกับเกมต่างๆที่อยู่ในฟาร์มนี้ก็มีกิจกรรมให้เราทำอีกเพียบเลย
คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะแข่งยิงธนูกันมีผมกับทีมงานแล้วก็ใครที่ชนะเนี่ยไม่ได้อะไรแต่จะจับคนแพ้ไอคนที่แพ้เนี่ยจะโดนทำโทษแต่ทีนี้ผมก็คุยกับพี่เขาอยู่ว่าคนที่แพ้เนี่ยจะแบบโดนทำโทษไงดีอันนี้ก็กำลังคิดกันอยู่นะ
หมูแกะ
โอเคได้เดี๋ยวให้เอาให้พี่อ่ะเอาอาหารอะใส่กระเป๋าไว้ใครที่โดนอ่ะแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องต้องอยู่นิ่งๆห้ามเอาไออาหารนั้นออกจนกว่าจะหมด
ใช่
แล้วก็แกะมันก็จะไล่อยู่งั้นโอเคปะบทลงโทษนี้โอเคไหม ไปได้ ไป พี่ต้องให้น้องให้ได้กินนะเพราะจะยากไปหมดพี่อดออกนะ อะไรพี่โจ๊ก
แข่งพี่เอาจริงเลย
เอาจริงเลยเหรอ
ให้นมแม่เปลี่ยนไปให้นมแกะได้ไหม
นี่ให้นมแบบตรงปาก
ไม่ใช่
จุ๊บจุ๊บพี่จุ๊บ
ส่วนใครที่คอแห้ง หิวน้ำ หิวขนมก็แวะมาก็ได้กับที่ร้านแกรมมาซึ่งอยู่ในโซนฟาร์มนะครับเขามีทั้งเครื่องดื่มร้านเค้กแสนอร่อยให้เราทานกันด้วย ได้ feel สุดๆเลยนี่ สวยๆกันเลยครับทุกคนกับคาเฟ่ต้องมาที่นี่ให้ได้เลย และอีกหนึ่งจุดที่ผมจะพาทุกคนไปชมนะครับก็คือการที่เขาเนี่ยฝึกสุนัขไว้ต้อนแกะเราไปดูโชว์ต้อนแกะกันเลย เราก็ต้องขับรถออกมาจากโซนฟาร์มนะครับแต่ว่าไม่ไกลมากมาที่แคมป์หนึ่งสองสามซึ่งใครที่มาแล้วเนี่ยก็จะได้ชมการแสดงสุนัขแบบ private แต่ว่าต้องมีการจองคิวก่อนหนึ่งวันนะครับแล้วเขาก็จะมีการแสดงเป็นรอบๆ
เป็นไงทุกคนสำหรับกิจกรรมการขับ เอ ที วี ที่ Scenery นะครับผมเรียกได้ว่าสนุกแล้วก็มันมากๆเลยนะ อันนี้เนี่ยในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ คือตัวรถของทาง Scenery เขาเนี่ยดีมากเลย แล้วก็ทางเนี่ยลุยมันเลยเนี่ยดูอย่างตัวผมดิเปียกทั้งตัวเลยนะครับผมใครที่กะว่ามาที่นี่เนี่ยจะต้องมาลุยอยากมาหาความมันเนี่ยผมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอน แล้วสำหรับทริปราชบุรีของเราในวันนี้ก็เลยได้ว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมตอนเช้าเนี่ยตื่นกันแต่เช้ามืดเลยเพื่อไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ได้ไปดูแบบประติมากรรมที่ผมว่านะมันมีความสวยงาม แล้วก็มีเรื่องราวที่แบบทำให้เราเนี่ยน่าไปค้นหา คือมันต้องลองออกไปจริงๆอ่ะถึงจะได้รับบรรยากาศแบบนี้นะครับผม และทริปนี้นะครับก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้มาพร้อมกับรถ เอส ยู วี สุดสบายอย่าง Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde นะครับผมนั่งสบายแล้วก็ขับดีมากๆสำหรับทริปราชบุรีของเราในวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทริปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปหาของกินของเด็ดของย่านโพธารามกัน และได้ข่าวว่าโพธารามเนี่ยมีแต่คนสวยๆใช่ไหมพี่ปาล์ม
Yes.
<laughs> แน่นอนนะครับผมเจอเจอกันอาทิตย์หน้านะครับกับราชบุรี อี พี สองสำหรับวันนี้ผมคีแกน พันไมล์กับรายการเกาะล้อพาเที่ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ